ลำดับต่อไปเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอันสูงยิ่งจาก
ไอ้ลูก ไอ้ลูกตะกิ้ว
กำนันทองอินเย็นอ่อน เป็นผู้ ทอดผ้าบังสุกุล ไตรเปิด
ขึ้นไปทอดผ้า
ผืนที่หนึ่งนะครับ ขอได้เรียนเชิญ กำนันทองอิน เอ็นอ่อน ทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระครูเมตตาวรุปการเจ้าวาดวัด บ้านกระทะเป็นองค์พิจารณาผ้า บังสุกุล นิมนต์ครับ
จอย ยอยโยโนมะลิมะลิแต่งนมโยโนมะลิ อนมอนมกินนม <laughs>
ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณ ท่านกำนันทองอินเอ็นอ่อน ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ท่านเดินทางมาจาก บ้านหนองแวงจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นญาติของคุณพ่อธงชัย ในโอกาสต่อไปนะครับก็ เป็นพิธีทอดผ้า บังสุกุลที่ศาลาครับตามรายชื่อที่ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านผู้เกียรติ กับผมจะได้นำ เรียน เป็นชุดละ 11 ท่านด้วยกันนะครับ มีอยู่ทั้งสิ้น 6 ชุดนะครับ ถ้าหากอ่านรายชื่อผิดก็ขอประทานอภัยได้ด้วยนะครับ ชุดแรก ได้รับเกียรติจาก คุณพ่อครอง คุณแม่สุชาดาเจริญรำ คุณพ่อแยงคุณแม่เกษมเจริญรำคุณอัชราวัน
นี่เหรอ
เจริญรำ คุณแม่เล็กหมายครอบกลาง คุณสมชายหมายครอบกลาง คุณวัชรพลเจริญรำ คุณสุกิจหงทอง
ปกติผ้า
คุณอภัยครีวิเศษ
ต้องเอาไว้ข้างในอันนี้ไว้ข้างใน
คุณสุพินปลื้มกมล
บ่ให้มันทับผ้านะโยมจะได้บ่จับยาก
คุณสุชาติสวัสดิ์รำคุณพ่อสวัสดิ์ผุดน้ำเพชร
ดึง อันนี้มานี่ มันพดกันนั่นแหละมัน วิดผ้า
ขอเรียนเชิญคุณพ่อครองคุณแม่สุชาดาเจริญรำคุณพ่อแยงคุณแม่เกษมเจริญรำคุณอัชราวันเจริญรำพร้อมครอบครัว คุณแม่เล็ก หมายครอบกลาง คุณสมชายหมายครอบกลาง คุณวัชรพลเจริญรำ คุณพ่อสุกิจหงทอง คุณ อภัยครีวิเศษ คุณสุพินปลื้มกมล คุณสุชาติสวัสดิ์รำคุณพ่อสวัสดิ์ผุดน้ำเพชร พ่อพระบางสกุลเรียนเชิญครับ
ครบยังครบยัง
บ้าน
ไม่ต่อไป
ฮะ จับ อธิษฐานครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ยกผ้าไตรมาถือครับ ตั้งนะโมพร้อมผมไม่ค่อยว่าตามครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ปังสกุลปัจจยาทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลปัจจยาทานานิ สัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีคารตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายปัจจัยบังสุกุล ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับปัจจัยบังสุกุล ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีทั้งเจ้าภาพและบุตรธิดา รวมด้วยญาติพวกเราทำบุญโดยเจตนารมณ์ บังสุกุลหา ถึงคุณพ่อธงชัยเจริญรำเมื่อหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อหากดวงวิญญาณของท่านถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ พวกเราทั้งหลายช่วยกันอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
มันแม่เลย นั่นนะกวาง
ครับแล้วก็วางลายขวางครับผม วางลายขวางแล้วก็ ประนมมือนะครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นาทิเมเอทสังสโย
กราบสามครั้งแล้วก็ลุกไปอยู่ที่เดิมครับผม
ครับชุดต่อไปเป็นชุดที่สอง ได้รับเกียรติจาก นายสมทวิน สเรมรำผู้ใหญ่บ้านหมู่10นายสุพจน์จันทรังผู้ใหญ่บ้านหมู่15นายสนองแก่นพรหม นางสำรวยรุ่งเรือง นางสาวปลื้มกมล นางละมูลบุญร่วม นายสุพันธ์ดำริ นายบัวลอยสันโหลด นางละออสิทธิวงศ์ นายสุชาติสวัสดิ์รำ นายสวัสดิ์บุญน้ำเพชร ขอเรียนเชิญ นายสมทวิน สเรมรำนายสุพจน์จันทรัง นายสนองแก่นพรหม นางสำรวยรุ่งเรือง นางสาวปลื้มกมล นางละมูลบุญร่วม นายสุพันธ์ดำริ นายบัวลอยสันโหลด นางละออสิทธิวงศ์ นายสุชาติสวัสดิ์รำนายสวัสดิ์บุตรน้ำเพชรทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
ครับถ้าพร้อมแล้วก็ยกผ้าไตรมาถือครับ ครับ เอาว่าตามกับผม นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์นามรูปเป็นอนัตตา เอามาอธิษฐานเสร็จแล้วก็วางลายขวางครับผม ครับผมพอวางแล้วก็พนมมือเลยครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง นาทิเม ทสังสโย
กราบสามครั้งแล้วก็ลุกไปอยู่ที่เดิมครับผม
ชุดต่อไป ได้รับเกียรติจากคุณรพัฒน์เพชรขาวคุณแม่สำราญบุญร่วม คุณสุมาลีพิเศษรำคุณแม่สอนใจธรรม คุณกมลพลศักดิ์เดชสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวคุณขาวเทียยะคุณบุญชูปลื้มกมล คุณพ่อบุญเพชรอโรคาคุณพ่อชวนศรีประโคน คุณพ่อสมยงบุญร่วม คุณพ่อประจักษ์รอบแคว้น ขอเรียนเชิญ คุณนภัสเพชรขาวคุณแม่สำราญบุญร่วม คุณแม่สุมาลีพิเศษรำคุณแม่สอนใจธรรมคุณกมลพลศักดิ์เดชคุณแม่ขาวเพียยะคุณบุญชูปลื้มกมล คุณพ่อบุญเพชรอโรคาคุณพ่อชวนศรีประโคนคุณพ่อสมยงบุญร่วมคุณพ่อประจักษ์รอบแคว้นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
ครับ เข้าแขนเลยครับผม ครับผม ครับถ้าพร้อมแล้วก็ยกผ้าไตรมาถือครับ ว่าตามกับผม นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์นามรูปเป็นอนัตตา เอามาอธิษฐานเสร็จก็ระวางลายขวางเลยครับผม วางลายขวางครับ ครับวางแล้วพนมมือครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นาทิเม ตสังสโย
กราบสามครั้งและลุกไปอยู่ที่เดิมครับ
ชุดต่อไป ได้รับเกียรติจากคุณแม่สว่างใจธรรม คุณแม่ประภัย คุณแม่ประภัยวันจากขอนแก่น คุณสนิทแก่นพรหม คุณไพฑูรย์แก่นพรหม คุณรินสิงห์จันทร์ คุณแม่หัดเจริญรำ คุณจุลาภรณ์บุญร่วม คุณอัชราบุญร่วม คุณวารณีอุไรรำ คุณทองเพียรใจธรรม และนายสายทองใจธรรม ขอเรียนเชิญ คุณแม่สว่างใจธรรม คุณแม่ประไพวันจากขอนแก่น คุณสนิทแก่นพรหม คุณไพฑูรย์แก่นพรหม คุณรินสิงห์จันทร์ คุณแม่หัดเจริญรำ คุณจุลาภรณ์บุญร่วม คุณอัชราบุญร่วม คุณวารณีอุไรรำ คุณทองเพียรใจธรรม คุณสายทองใจธรรม ทอดผ้าบังสุกุลเชิญครับ
ครับบรรยากาศอีกหนึ่งท่านนะครับผม ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ยกผ้าไตรมาถือครับผม ว่าตามกับผมครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา อธิษฐานเสร็จแล้ววางแนวขวางครับ วางแนวขวางแล้วก็ประนมมือนะครับผม ครับผมถูกแล้วครับ เอาประนมมือครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ นาทิเม ตสังสโย
ครับกราบแล้วก็ลุกไปอยู่ที่เดิมครับผม
ชุดต่อไป ได้รับเกียรติจาก คุณชิดกิ่งนอกจากนครราชสีมา
ฮะ มันอยู่ใจเนี่ยเจ้า
คุณแม่พนมจากขอนแก่น
การรถไปต้องแยกต่างหาก
คุณแม่สง่า
ไม่ต้องถวายดอกหลายปะนี่การรถ
คุณแม่หนูหลัง คุณแม่ทองผา
<laughs> ว่าเจียวหลายซองมานี่ไม่ต้องถวายดอกการรถ
คุณแม่สำนัก คุณแม่บัวทีใช่ไหมครับ คุณแม่สายฝน คุณแม่คำภู คุณแม่ทองสุข และคุณแม่คำมูล ขอเชิญ คุณชิดกิ่งนอก จากนครราชสีมา คุณแม่พนมจากขอนแก่น คุณแม่สง่า คุณแม่หนูหลัง คุณแม่ทองผา คุณแม่สำนัก คุณแม่บัวที คุณแม่สายฝน คุณแม่คำภู คุณแม่ทองสุข และคุณแม่คำมูลทอดผ้าบังสุกุลครับ
มาแต่โคราชบ่
ครับถ้าพร้อมแล้วยกผ้าแพรมาสูงครับ ว่าตามกับผม นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ นามรูปเป็นอนัตตา เอามาอธิษฐานเสร็จแล้ววางในขวางครับ ครับ วางแล้วก็ประนมมือเลยครับผม วางแล้วประนมมือครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังบูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง นาทิเม ทสังสโย
กราบแล้วก็อยู่ที่เดิมครับผม
ชุดต่อไปเป็นชุดสุดท้ายนะครับ
ขอนแก่น
มีรายชื่อมา2ท่านด้วยกันนะครับ เหลือนั้นอีก8 ท่าน
เคยไปบ่
9 10 11 อีก9ท่านครับ
ฮะ
ขอเรียนเชิญญาติทุกท่านนะครับที่อยู่ใต้ ทอดเข้าร่วมครับ ลำดับแรกมีคุณแม่ คุณพ่อแสง คุณพ่อเวียงสันนะครับ เรียนเชิญครับนอกจากนั้น
ฮะ
เรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่อยู่ใกล้เชิญครับ
แม่นบอก โอ้จากสำลักใช่บ่
เชิญนะครับ
<laughs> โอ้จากสำลักสังสิงมันนั่นน่ะ โอ้ยมันนำเราแต่พอจิวเฮานี่ แม่นพักแค่หลอกแค่แหล่ตัวนี้
เรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
ที่ถ้าแม่นโลกกำลอกกำแลกแต่เด้อดิ
ถ้ายังไม่ครบ
แม่นลูกตา แม่นโลกกำลอกกำแลกแต่นะดิจ้ะ
มาก็ไม่ครบเลย
<laughs> โลกกำลอกกำแลก
ครับถ้าพร้อมแล้วยกผ้าไตรมาถึงครับ ว่าตามกับผม นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์นามรูปเป็นอนัตตา เอามาไปถามแล้ววางในของครับ ครับ พอวางแล้วก็พนมมือนะครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง นาทิเม ตสังสโย
ครับครั้งนี้ถึงที่เดิมครับผม
ว่าท่านเมิดบ่ยัง
หมดแล้วครับ
ท่านบ่
ครับ
มาไทย
ครับหมดแล้ว